อ่ามาถึงร้านชวนชิมครับผม
ชวนชิมดีกว่าไปไหนดีคะพี่วันนี้
วันนี้เหรอฮะแหม่เหมือนเดิมนะครับบอกว่านานาชาติเราก็จัดให้เลยนะฮะญี่ปุ่นไปแล้วอิสลามไปแล้วนะฮะทีนี้นะครับเราไปร้านจีนอาหารจีนน้องคิดถึงร้านอะไรที่เราไปบ่อยๆอุ้ยจะไม่รู้อ่ะ
ร่ำรวยโภชนา ก็ถ้าพี่บอกว่าเราไปบ่อยๆแล้วเวลาแบบว่าเราจะชอบไปในวันครอบครัวหรือว่าเวลามีอาหารเซตต่างๆมันก็ต้องร่ำรวยโภชนาอยู่แล้ว
โอ้ ไม่หนุกเลย ต้องจัดให้ฮะเฮียฮงไม่ต้องห่วงฮะเขามีเซตพิเศษจะเป็นอะไรนั้นไปชิมกับเขากับร่ำรวยโภชนาครับ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
Lost or found, I'm better dancing when I don't look down. Hard times show up, but they don't hang around. I feel like I'm on to something good. I'm better.
เอาละครับตอนนี้ก็มาเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยดีกว่านะฮะแขกเยอะแบบนี้ต้องดึงตัวมาคุยกันนะครับสวัสดีครับเฮียคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ เจอกันบ่อยๆถ้ามีเทศกาลสำคัญ
ครับ
นะฮะกับชุดประหยัดชุดพิเศษนะฮะ
โอ้สุดยอด
อลังการอันนี้ใหญ่สุดไหม
อ่าแต่ เนื้อยางแต่ราคาถูก
ยัง
โอ้ยยางอีกแล้วอันนี้
ยังอีกแล้วอันนี้
อย่างนี้ถูก
คือราคาถูก
อันนี้
แต่ราคาถูก
อันนี้กี่เมนูคะเฮีย
นี่เก้า
เก้า
อาหารจีนนะครับต้องบอกว่าเก้าเมนูนะฮะคุณฟังแบบนี้คุณทราบไหมครับว่าราคาเท่าไหร่
ครับ อ่าชุดนี้ทั้งหมดสามพันห้าอ่า
สามพันห้าร้อยเหรอ
สามพันห้า
สามพันห้า
สำหรับกี่ท่านครับเฮียครับวางไว้
ทานได้สิบท่าน
เรามาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับ
เอ่อก็ออเดอร์ก่อนออเดอร์ร้อนสามอย่าง
ออเดิร์ฟ
อ่าออเดิร์ฟก็คือผมชอบ
กระเพาะปลาผัดแห้งปอเปี๊ยะทอดแมงกะพรุนน้ำมันงาสามอย่าง
ขโมยเลย
นี่แหละฮะ
ครับ
ชอบใครชอบมันนะครับผมว่าน้องไปจะชอบอันนี้ส่วนผมก็
อ่า แย่งแย่งแย่งกันเลยครับ
ชอบทั้งสองอย่างจริงแล้ว
อ่าใครชอบอะไรก็ชอบ
นะฮะ
อร่อยเหมือนเดิมเลย
ผม
อาจจะแย่งเฉพาะจานแรกนะครับเพราะจานสี่จานห้าอาจจะไม่แย่งกันแล้ว
แย่งเนี่ยเลยเอาหน่อย
เฮ้ยอร่อยเหมือนเดิมเลยจริงๆรสชาติเขาอร่อยแบบคงเส้นคงวาไม่เคยเปลี่ยนเลย
นะฮะเพราะเริ่มอิ่ม อืม นี่ตามสโลแกนนะฮะอาหารเหลาแต่ราคาติดดินอย่างออเดิร์ฟพิสิทธิ์เปลี่ยนได้ไหมฮะเฮียครับ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ก็สามารถเปลี่ยนได้
ได้ครับ
อร่อยตลอด
นะฮะห้องข้างๆเสียงดังอะเฮีย
อ๋อเดี๋ยว
คือลูกค้าเยอะมากวันนี้บอกเลย
ครับอ่าพี่เจี๊ยบหูฉลามพี่เจี๊ยบ
ครับผมโอ้โหเรามาให้ลอง ซี อาร์ โอ ด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ
กลัวจะเสียลูกค้าประจำจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับช่วงลงมานี่ก็คือแขกเข้าร้านเยอะมากเลยฮะมีห้องจัดเลี้ยงนะครับอันนี้รู้สึกว่าเปิดเป็นโซนห้องแอร์กั้นได้ทั้งหมดกี่
เยอะมาก
การได้หมดครับก็มีหลายห้องฮะ
ห้องฮะ หลายห้องนะ
ครับ
ครับผม อันนี้สาขาที่
พระรามสามนราธิวาสซอยยี่สิบหก
นราธิวาสซอยยี่สิบหกนะฮะ
ครับมีสองที่ครับอีกที่หนึ่งก็อุดมสุขห้าสิบหกทับหนึ่งครับ
นี่คุณผู้ชม ของเขาไม่ใช่ไก่กาของเขาเป็นหูแบบนี้หูเห็นเห็น
ต้องยอมรับต้องยอมรับว่าเป็นแบบ
นี่คือหูฉลามทุกโต๊ะเลยนะฮะถ้าเกิดมาทานในซุดนี้ก็คือจะได้กินหูฉลามใหญ่ๆแบบนี้เป็นแพมาเลย
ครับทุกโต๊ะเลยครับ ครับ ใช่ครับผม
น้ำแดงของเฮียเขาแน่นอนกลมกล่อมตอนแรกที่ว่าจะรอมันใหญ่มาก
เนื้อปูเนื้อปู
จริงใหญ่จริง
เป็นวุ้นแบบนี้เลยนะฮะเหมาะสำหรับครอบครัวแล้วก็กลุ่มเพื่อนฝูงกันแล้วกัน
หูฉลามก็เหมือนเดิมอร่อยคงคุณภาพนะคะหูใหญ่
ครับอ่าอ่าอ่าต่อแล้ว
ครับผม
เหมือนเดิม
ก็หมูหันน่ะ
เอาข้าวหมูหันเลยนะ
เออหมูหันเลย
ปกติแล้วตัวเท่าไหร่ครับเฮียตัวนี้
ตอนนี้ที่ร้านขายพันหก
พันหก
แต่แถมกับข้าวสองอย่าง
กับ กับข้าวสองอย่างด้วย
แถม
นี่นะฮะ
อ่า
เกินไปละ
หมูหันตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ
ใช่
อย่างเนื้อเอาไปทำอะไรได้ครับ
เนื้อก็ไปทอดกระเทียมผัดพริกไทยดำอย่างเงี้ยได้หมดอ่ะ
เป็นไงนี่
อันนี้ก็ทานอย่างนี้เลย
ชอบมากเลยบาง
อ่าทานกับทานกับมันโถได้ครับ
ผมจับดูก่อน
บางแบบบางบาง
จิ้มกับ
อือหือ
ขอใช้มือนะ
กรอบที่สุดดีที่สุด
กรอบมากครับ
อร่อยอ่ะ
มันอยู่ที่การย่างเหมือนกันนะ
ใช่บางคนเนี่ยย่างแป๊บเดียวก็ขึ้นมันก็จะกรอบแป๊บเดียว
อ๋อเขามีน้ำมันทา
แต่มันต้องย่างให้ย่างให้ถึงไฟจริงๆมันถึงจะกรอบ
อือหือคุ้มอ่ะ
เอาอะไรอีกดีพี่เจี๊ยบเอาอะไร
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าสมุทรกระทะร้อน
อันนี้มีมีพริกด้วยเหรอใ
ยอด
อ่ามีพริกเมียเครื่องราดเนี่ยจะต้องไปคั่วให้เกรียมก่อน
ช่ไหม
แล้วก็มาราด
อ่าฮะ เสิร์ฟบนกระทะร้อน
ใช่จะอร่อยมาก
นะฮะ
คือจะบอกว่าให้คุณผู้ชมดู เป็นกุ้งแบบเป็นตัวเลยอย่างนี้เลย อร่อยอ่ะ
เฮ้ยกรอบนอก
กรอบนอกนุ่มในแล้วข้างในเนื้อแน่นมากรสชาติเขาเข้มข้นมากมันมีความเผ็ดเค็ม
อืม
ไม่เลี่ยนด้วย
ไม่เลี่ยนหอมและมีกลิ่นกระเทียม
ครับ
ครับผมแล้วก็พอเคี้ยวไปนะฮะมันก็ไม่ได้แบบว่าแหยะไปซะทีเดียวเลยมันก็มีความกรุบ
อ่าไม่ไม่แย่มันเด้งเด้งอยู่แล้วครับ
นะฮะความเด้งๆนะฮะของเนื้อกุ้ง
อ่าเด้ง
อร่อยเลยอ่ะอันนี้อะไรคะ
อันนี้เป่าฮื้อเจียนยอดกะนาเนี่ยมีเป่าฮื้อมีเห็ดหอม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาจริงนะต้องยอมรับว่าอาหารจีนร้านเฮียรสชาติแบบไม่เคยตกเลย
ถูกต้องฮะถูกใจคนไทย
อ่า
รสชาติเขาจะแบบอันเนี้ยปกติบางทีเรากินคะน้าฮ่องกงใช่ปะ
ครับ
อืม
แล้วเขาราดน้ำซอสอะพี่
น้ำแดงน้ำแดงอ่า
มันจะแบบเค็มอะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันมันรสชาติมันพอดีอะ
อืมอันนี้กำลังกินเป่าฮื้ออยู่นะ
อืม
และต่อไปนี่คือปลา
น่าเนี่ยปลาทอดน้ำปลา
ปลาเป็นๆปลาตัวใหญ่ๆว่ายน้ำเลยนะฮะเอามาทอดน้ำปลาในสูตรของเฮีย
เอาจริงแค่กินข้างนอกตัวเนี้ยก็ต้องมีหลายร้อยแล้วอะ
อืมนี่มีน้ำยำให้ไหมฮะ
นี่ไง
โอ้สุดยอดเลย นี่นะครับดูจากสีปลานะคุณผู้ชมครับจะเป็นปลาที่สดใหม่นะฮะ
อร่อย
ที่นี่ใช้ปลาเป็นหมดครับไม่ต้องห่วง
จะบอกว่ามันกรอบมาก
ปลากระพง
แล้วมันเวลาผ่านไปนานสักพักหนึ่งแล้วมันยังกรอบอยู่เลยอะ
อืมรสชาติของน้ำปลาไม่เค็มจนเกินไปนะครับตัดด้วยหวานนิดหน่อย
ใช่ พอเวลาปลามันสดอ่ะมันทอดแล้วมันก็กรอบแล้วมันก็อยู่ได้นานอร่อยอย่างเงี้ย
ครับ
ของแถมอย่างต่อไป
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรคะ
โกยซีหมี่
โกยซี่หมี่
นี่โกซิมิเหรอมันคล้ายๆราดหน้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเขาท่าน่าสนใจโหนี่อะไรเนี่ยหน่อไม้
บะหมี่ นี่แหละโกยซีหมี่หน่อไม้เห็ดหอมไก่เส้นครับเส้น
ไก่สดๆนะมาทำเส้นนะฮะ
อ่า
อ่า การที่เขาแยกมาเส้นเขายังกรอบอยู่ตลอดนะคะ
หมี่อ่ะเขาจะหนักไปทางกรอบนอกนุ่มในนะ
อืมน้ำเขาอะ
อืม
มันไม่จัดจนเกินไปจนสามารถทำให้เราสามารถเรียกว่าซดได้อะ
ครับ
อืมไม่ต้องเติมก็อร่อยนะฮะโอ้โหเยี่ยมยอดนะฮะโกซิมิ
ของแถมอย่างต่อไปครับ
เฮียครับหมดหรือยังครับถ้าหมดแล้วแนะนำต่อไปเลยฮะ
โอ้นี่แปะกล้วยครับ
ของแถมอีกแล้ว
โอ้นี่แปะกล้วย
ของหวาน
ชอบ
ไว้ทานทีหลัง
ไว้ทานทีหลังอ่ะอ่ะวาวาวา
ทีหลัง
ครบชุดละ
ครบชุดแล้วคืออันนี้คือทั้งหมด
ครบแล้ว
สามพันห้าแต่ถ้าพูดถึงลูกค้าเนี่ยไม่มาทานชุดเนี่ยนะมา
นี้ อันนี้ตอน
อ่า
คนสองคนอะไรพวกเนี้ยมีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่ง
อันไหนคะ
อะไร
เป็ดปักกิ่งเนี่ยถูกที่สุดในโลก
นี่
อันนี้เท่า
จานเนี่ย
คือเป็ดทั้งตัว
ไหร่
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อะ โอ้
ถูกมากอ่ะ
อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเซ็ต สามพันห้าร้อยนะฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เหมือนกลัวผมจะไม่ได้ทานนะครับคุณผู้ชมครับรู้ว่าชอบก็เลยเอามาให้แต่อันนี้จริงๆนะฮะร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะฮะ
เออร้อยเก้าเก้าโปรโมชั่น
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จานเนี่ยแบบนี้เลย
ถูกสุดๆพูดเลย ร้อยเก้าเก้าไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้ว
โอ้โห ต้องพูดถึงร้านอาหารจีนแล้วก็คิดถึงที่แรกเลยถ้าราคาประหยัดต้องร่ำรวยโภชนาชุดสุดคุ้มในราคา สามพันห้าร้อย นะฮะไฮไลท์เลยคือหมูตัวใหญ่ตัวนี้เลยนะฮะหมูหันนะฮะราคาก็โอ้โหพันกว่า
ครับ
แล้วก็หูฉลามสองอย่างนี้ก็คือราคาเกิน
บาทแล้ว ฉลามอีก
สามพันห้าร้อย ละ
ครับเอาละครับ
ไปดูอะไรพี่จะไปดูอะไรวันนี้
ไปดูเลยนะฮะวันนี้ครั้งแรกที่มาทานนะก็คือเรื่องของโกซิมิ
อ่าครับผม
อยากไปดูวิธีการทำในครัว
อ่ะเดี๋ยวไปดูโกซิมิ
ได้ไหมฮะ
ได้ครับเจอเลยครับ
เอาละฮะเมนูนี้ครับโกซิมิเชิญในครัวเลยครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะผัดโกซิมีนะฮะคนที่ผัดสาธิตนี่ก็คือ กุ๊กเตียนนะครับสวัสดีครับนะฮะนี่คือเส้นหมี่นะครับเอามาลวกน้ำเอามาทอด
สวัสดีครับ ลวกน้ำแล้วก็ มาร่อนครับร่อน
ร่อนกับกระทะ
ครับผม
วิทอดใหม่ๆหอมมากเขาเรียกว่าหอมกระทะนะ
ครับผม
พร้อมไหมครับพี่เตียนครับ
ครับพร้อมครับ
ลุยได้เลยครับมาดูขั้นตอนการทำนะฮะฮะ
ลวกไก่เส้นนะครับนี่เป็นหน่อไม้นะครับ
ครับหน่อไม้ไทยแครอทแล้วก็เห็ดหอม
นี่แครอทครับ เห็ดหอมนะครับ ลวกลงไปทีเดียวเลยครับ
ลวกพร้อมกัน
ครับผมลวกไปเลยครับ
เอาละครับมาพักไว้ฮะตัดด้วยน้ำเย็นเนาะ
ครับผม
ใช้น้ำเย็นอ่ะ เอาละครับหลังจากนั้นก็มาผัดกับน้ำมัน
ครับผมน้ำมันนิดหน่อย
ให้เกิดความหอม
แล้วก็ใส่เหล้าจีนลงไปครับ
เหล้าจีนขาดไม่ได้นะฮะเพิ่มความหอมต่อไป
ครับผม น้ำสต๊อกไก่นะครับ
เอาละครับเริ่มปรุงรสโดยการใส่
น้ำมันหอยครับผม
นะฮะหรือว่าซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ขาดไม่ได้นะก็คือเพิ่มความเค็มโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ครับ
ซีอิ๊วขาวนะครับ ครับผมนี่เป็นน้ำตาลนะครับแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย
พริกไทย
แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ
ซีอิ๊วดำหวานนะครับตราเด็กสมบูรณ์
ถึงแป้งมันนะครับ
เอาละครับเริ่มใส่แป้งมันเอาน้ำใส่
ผสมน้ำหน่อยนะครับ
นะฮะคุณสมบัติก็คือมีความเหนียวนะครับใส่นิดหน่อยพอนะครับ
เสร็จแล้วครับ
เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือขั้นตอนในการเทราดนะฮะจัดจานครับเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือผัดโกซิมีนะฮะ
ครับผม ครับผม
อันนี้คือ
กุ้ยช่ายขาวครับ
นะครับพร้อมเสิร์ฟครับคุณผู้ชมครับ
พร้อมเสิร์ฟครับ
หมี่นี้จะต้องไปหั่นอีกทีนะฮะเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพื่อการรับประทานที่ง่ายที่สุดนะครับ
ครับผม ง่ายที่
เหมาะสำหรับสิบท่านขึ้นไปอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่เตียนครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้โหนะฮะ
ต้อง
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่า
คนจะสั่งเยอะกันขนาดนี้นะครับกว่าจะดึงพ่อครัวไปทำได้นะฮะตาเตียนจัดให้ซะเลย
ไม่ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงคนสิพี่วันนี้
ครับ
ครับผม
คนเยอะมากนะคะร้านร่ำรวยโภชนาของเรามีจัดเลี้ยงไง
นะฮะ สำหรับคุณผู้ชมนะฮะแหมเรียกได้ว่าใกล้ๆวันหยุดถ้ามองหาร้านอาหารที่มานั่งทานกันแบบครอบครัวก็สามารถมาได้ที่ร่ำรวยโภชนา
ใช่
ครับ
สองสาขาด้วยกัน
ใช่ครับ
มีที่ไหนบ้างคะเฮียเหมือนเดิม
มีถนนนราธิวาสซอยยี่สิบหกและอีกที่หนึ่งก็อุดมสุขซอยห้าสิบหกทับหนึ่งครับ
โปรโมชั่นเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันหมดทุกสองสาขาเลยครับ
มีหมดมีหมดนะฮะอย่างนี้ก็มีนะฮะที่
เหมือนกันครับมีหมด
มีหมด
สาขานู้นก็มีนะครับ
เลยครับ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันว่า
ครับผม
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากรู้ว่าเอ๊ะร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงให้โทรมา
ครับ
ครับ
ถามเฮียหรือว่าอยากจะมีการจัดงานเหมือนห้องข้างๆของเราโทรมา
ครับ
อืม
จองได้เลย
ครับผม
นอกสถานที่ได้ไหมเฮีย
โอ้เยอะเลยครับช่วงนี้
เยอะเลยสั่งตรงสั่งเป็ดได้หมด
นะฮะ
ได้หมดเลยครับ
อ่าทุกเทศกาล
รับจัดโต๊ะจีนด้วยนะ
ครับ
เอาละครับสิ่งดีๆเรามีมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์จัดให้หนึ่งชุดครับผม เอาละครับผู้ชมครับนะฮะมองหาร้านอาหารที่ทานกันแบบครอบครัวกลุ่มเพื่อนฝูงนะฮะบรรยากาศเป็นกันเองแบบนี้ราคาย่อมเยาแต่อาหารเหลาแบบนี้นะฮะร่ำรวยโภชนาสองสาขาไม่ผิดหวังแน่นอน
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียมากขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะที่ทำให้เราอิ่มอร่อยแบบนี้อ่ะ
อิ่มอีกแล้ว
ครับ
กลับเถอะ
อิ่มแล้วไงกลับกลับโอเค
กลับบ้านนอนกันนะฮะเย็นแล้วโอเคครับคุณผู้ชมครับหมดเวลากลับมาพบกันใหม่ศุกร์สี่โมงครึ่งกับอร่อยช่องห้าวันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ